สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับอู้อู้ใครอะเอ้า มาได้ไงอะมาคุยกันหน่อยสิ ต้องวิ่งลัดกันก่อน โอ้
มาทำอะไร มาทำอะไรแถวนี้
ที่คุณหรือเปล่า ใช่ที่คุณไหม
มาทำอะไรแถวนี้
โอ้
โอ้ยไม่ได้แล้วนี่ต้องมีค่าในหน้าแล้วนี่
ทำไมอะคุยมาถึงก็จะทวงค่านายหน้าเลยโอ้โหหมอตาลอาเจ้ไม่ได้ขายของเหรอ โอ้ฮะ
ไปครับ ทำทางนี้บอกทำทางนี้บอกใช่ไหม
ฮะ
ทำทางนี้บอก
ทำทางนี่แหละ
ทำทางนี้ไปนี่
ใช่ครับ เป็นไร
ว้ามาไม่ทันไอ้แซมวะ
เป็นไรจ้ะอะไร
คุยคุยไว้ตั้งแต่ครึ่งปีแล้วนี่
ไหน บีบเบิ้ง
แซกกดเมื่อกี้มันไม่ค่อยดัง
ไหนบีบดิ
กดเลยกดเลยหน้าสวิตช์สวิตช์อยู่กับตัวเอง
ไหนบีบยังไงอะ
เห็นปุ่มไหมเห็นปุ่มไหม
ปุ่มไหน
ปุ่มอยู่กันนั่นแหละปุ่มสีแดงๆอะ
ไหนวะ
นี่นี่
เอาไปขับรถไถไป เอาเดี๋ยวผมถามก่อนคุณมาแต่ไหนเนี่ย
มาดูนี่แหละ มาลงสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไงเนี่ยฮะ
เป็นงาน เป็น เป็นงานของคุณเหรอ
ไม่หรอก
ฮะ
ยังมาไม่ทันเขา
คุณมาตรวจตราอะไรอยู่เนี่ย ไม่ได้ไปวิ่งงานเหรอ
นะวิ่งเพิ่งมาอันนี้มาทำธุระมาดูงาน
อ๋อ วิ่งกับชายใหญ่นะ
นั่นแหละ
เสร็จยัง
จะเอาไมโครมาลงนี่เดี๋ยวอีกคันหนึ่ง
อ๋อมาลองดิกันนี่นะ
นี่ใกล้ๆกันนี่แหละ
อีจริงโบ
แน่งั้นจะมาทำไม
โอ
มาจากดูนี่จะไปหาเจ้าของเขาเนี่ย
้ โอ้ยจะมาฆ่ากันตัวนี่
เมื่อเมื่อนะสกุลนะฮะเจมันมันเคยมาเลยเนาะ
ฮะ
เคยมีรถไถเคยมี
โอ้จะเอาแมคโครมาฆ่ากันเลยนะ
มาเลยนะ
เกินไปหัวหน้า
เอาคันนี้เราไปเลย
เกินไปเกินไป
รถแกมุกมือ
อุ้ยมีหนูด้วยป่ะ
โอ้นมละ
บ้านเลย นี่โนตโมนี่ฮะ
เออกายเลยวะกายกับเนม
โนต
กระสุนรู้นะยะ
ยินดูโซ
นมเลย
โนมาแค่เยอะ
แน่นอนคาราบอล
พี่ที่
ฮะ
พี่ที่อะไรอ่ะ
อ่าอนุโมกิพองโอ้
เอ๊ะ
มาแล้วมวยมวยอ่ะ
ทำอะไรน่ะทำอะไรแถวนี้ทำอะไรนะเต็มเราดินะเต็มเต็มเราดิเมาเลยเมาหรือกันเดียว
เอ๊ะทีนี้เราเรียกไรไปถึงที่บ้านเลยตัวที่ที่บ้านเลยจับเอง
อีสัตว์เองนะต้องช่วยเตรละประมาณตอนนึง
เรียกไรช่วยจัดเรื่องเลยปัดลง
เออประมาณดิ หมดแล้วจะย้ายมาลานทราย ผมมาดูงานที่นี่
ตรงไหน
นี่แหละใกล้ๆกันนี่แหละ
บอกเอ้ย
ผมมาจากดูงานจะไปหาเจ้าของเขาเนี่ยเจ้าของบ่อ
โอ้ มาฆ่ากันเลยนะเนี่ย
ขุดบ่อลูกหนึ่ง
โอ้กี่ไร่คุณกี่ไร่
ขุดบ่อลูกหนึ่งลอกนาประมาณห้าไร่
อ๋อห้าไร่อะ
ก็นั่นแหละดูก่อนว่ามันดูงานเนี่ยอีเท
ใช้ใช้อ้อมแล้ว ติดได้ไหม
ไม่ติดหรอก
ไม่ติดนี่ติดอยู่ใช้อ้อมเนี่ย
ไม่ติด
ไถอ้อมทำไม
ใช้อ้อมแล้วเท้าอ่ะ
ที่สราข้างนอกเนี่ยลอกรถจี
ลอก
เผาทำไม
กี่ดาเลย
โอ้มันเผาได้ที่ไหน
กี่ดารถเลยนี่
หึ
ต้องเผาดอก
กี่ดารถเลย ฟังไม่ติดไม่ติด
ติดไหม
ไม่ติด
ที่เรายำแห้ง
ติดงูติดติดเลย
ดันเลยเต้ยดันข้างหน้าเอาให้มันลงไหม
ฮะ
ให้รถมันมีที่หลบ
ลอกตัวไหนนี่
ลอก อันนั้นแหละ
เนี่ยลอกมาเสมอข้างล่างวะเนี่ยหมดเนี่ย
อันนี้แหละ ที่ยืนนี่แหละ
กี่วิ่ง ไปถึงนู่นอ่ะ ถึงรถนู่นน่ะหมดนู่นอ่ะ ถึงขนาดทางที่เข้าแล้วนะ
พอเลยได้ถึงเราเนี่ยทำทำตรงเนี้ย
ฮะ
ไม่พอหรอก
เราเป็นสองบิ่ง
สองบิ้ง
บิ่งนี่แบบแบบทางแบบวิ่งวิ่ง
ขนาดนี้บอก
ทางนู่น
ลอกลอกไม่เด็ดแล้วก็ไล่มา
เอาแมคโครนะเกี่ยวออก
คุณรู้ไหมคุณรู้ไหมเนาะคุณรู้ไหมอะ
เอารถไถดันขนาดหน้ายังแข็ง เอาแมคโครนะเกียร์
มีหนูป่าวะ
เกียร์เกียร์เกียร์ไว้ก็ให้เต้ยมันดัน
นี่ทางเดินจนเต็มเลย คุณรู้เลย
มันมีหนูอยู่ป่ะ
นี่รอยเต็มเลยเดี๋ยว
เขาเอาไปกินหมดแล้วมั้ง
อีใครจะเอากินได้
เลยหาเลยนี่เปลี่ยนตัวเองเนาะ
เนี่ยดูทางว่ะดูทางมัน
นั่นเห็นไหมนี่ในพรานอยู่นี่เองนี่เอ็มดันดันเอง
เออ
เขาจะเหลือเปล่า
ดูว่าแกหมายไปหมดแล้วดูอ่ะ
เนี่ยอะลองนั่นเลยด่าจาเวียนเลย
เนี่ย
เอาแมคโครไอ้เดียว
เด็กเราไม่ตรวจ
เฮ้ย
ที่นอนบ้านที่ได้นี่นี่ได้ยังไงล่ะ
เป็นอะไร
เนี่ยพลื่นไง
ก็จะไล่กันเองนะเราเอากี่เที่ยวอะไม่ได้ถามเลยว่าเจ้านั่น
ว่าถ้าถ้าถ้าดินอย่างนี้เข้าไปนี่
หรือว่าจะโมมัน
ได้กี่เที่ยวไปไปนู่นได้กี่เที่ยว
ได้เรื่อง
วันละกี่เที่ยว สนอมไหม
วันละสิบห้าสิบหกเที่ยว
ใช่ไหมสนอมอยู่
เที่ยวละร้อยเก้าสิบบาท
โอ้แพงกว่านั้นเลยนะหกล้อเรือนะ
ใช่
อู้เรือเที่ยวประมาณสองร้อยนู่น
นู้ตั้งงานที่นี่ไปวิ่งด้วยนู่น
ไกลไหม
นี่เหลือตั้งหมื่นหนึ่งพันเนาะ
วิ่งวิ่งไกลไหม
ยังไม่ได้หักน้ำมันนะ ไม่ไกลวิ่งประมาณสองกิโลไปกลับไปกลับสี่โล
ไปกับซีโร่ก็ไม่ไกลดิได้ราคาแต่ว่าวิ่งงานหมู่บ้านนี่
ไปกลับสี่โล
ไปกับสี่โล
ฮะ
ไปไหนไปไหนสี่โล
อืมงานเท่าแก่
จากนี้ไปบ้านเราไง
อ๋อเนี่ย
งานปั๊มน้ำมัน
เออจับหนูจับหนู อุ้ย อันนี้รูอะไรนี่ รูหนูบ่
แล้วก็ไปหาดูเจ้าของนาก่อน
ฮะ
ของนาไปหาดูเจ้าของนา
หูอย่างนี่
ที่ไหน
แต่แต่นาอยู่นี่แหละสระเห็นสระหลังโรงเรียนไหม
เองจะลงดินบ่
ฮะ
เองจะลงดินหรือขุด
เป็นขุดเอาดินไปลงที่เจ้าของอ่ะเหมือนกันแบบนี้แหละสระหนึ่งลูก แล้วก็ลงดินเจ้าของ แล้วก็เหลือก็เดินบริจาครอบๆตรงนี้แหละ
แล้วไอ้เจ้านั่นล่ะ
แต่ไหน
ไอ้เจ้าตรงสนามสองอ่ะ
เจ้าสนับสนุนยังไม่มา
พี่ติดต่อเขาติดต่อพี่แล้วเด้อ
แต่ว่าอะไรไม่รู้แล้ว
แล้วที่มันนั่นน่ะ
นายล็อก
ฮะ
นายล็อกเขาเอาดินเหนียวเขาไม่เอาดินเหนียว
แล้วก็นี่เอาหน้าดินนี่แหละ
อันนี้ อันนี้ไม่มีเหนียวนะดินนี่นะ
เออผมมีอยู่หน้าดิน
อาเจ๊ใจเจ๊รอเลย
ไหนแล้วเขาไปเขาถามถามพี่แล้ว
ไม่รู้แล้ว
เขาเขาบอกว่า
เรบเรบปักรูเนาะ
บอกว่าอาจารย์เคยมาถามอยู่วิ่งด้วยกันกับอาจารย์ไหมไม่ผมไม่เกี่ยวกันกับอาจารย์ผมต่างหากโอ้นะ
ใช่แล้วไอ้ตาลกับผมนี่แหละบอกงี้หว่า
แล้วผมงั้นวิ่งเลย ถ้าถ้าอาจารย์ไม่เอาแล้วมันช้า นัดแล้วนัดอีก
อาเจ้าของยังไม่มาเลยเหรอโทรหาผมทุกวันอยู่มั่วจริงเลยอะนั่นแหละเหตุผลอะงานนั้นหนึ่งงานถนนน้อยอีกหนึ่งพี่
ไม่เขาไปติดต่อพี่แล้วพี่มีแต่ดินเหนียว
ก็นั่นแหละก็เพราะพี่มีแต่ดินเหนียวเลย
ถ้ามีหน้าดินพี่ตีก่อนเองแล้ว
ว่าดูทำอ่ะเต้ว่าเอาผมผมเป็นคนบอกเอาเต้ว่าผมเป็นคนไปไปบอกเจ้าของให้เอาเต้ว่าผมเอาในหน้าดีกว่าเนาะจะจอดรถดู
เออ
นี่
เลย
งานมันอยู่ไกลนี่
จะดูเลยบ่
สู้งานได้จากนี่อ่ะ
อ๋อ
ไม่ที่ผมได้บอกตรงนี้เป็นที่เจ้าของเขาหมดแล้ว
แล้วใครมาขุดอ่ะ
ยังไม่รู้แม่งมีแต่คนอยากมาน่ะถ้าใหญ่ก็จะซื้อไมโครเอามาลงคันหนึ่งผมจะซื้อใหม่คันหนึ่ง
ซื้อใหม่เลยบอก
ซื้อใหม่เลยนะ
ซื้อใหม่คันหนึ่ง
ซื้อกี่คันใหญ่จะเอากี่คัน
แล้วก็ กินก็ติดงานนี้รถก็ติดงานกันหมดอ่ะแล้วพี่สุโพแกก็อยากลงรถแกอยู่ไพศาลเองคันหนึ่งตรงเนี้ย
เออ
แกจะเอาจากไพศาลมาลงนี่มั้งคอยดูแกบอกงั้นแหละแต่เราก็ไม่รู้เราเราคอยดูงานให้มันชัวร์ๆก่อน
เออ
ส่วนมากอะหลังปีใหม่แต่ของเขาถึงจะมาพร้อมกันอ่ะ ส่วนมากมันจะเป็นนั้นอันนี้มาดูไว้เฉย
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหมดพรุ่งนี้เอามาหมดก่อน
โอเคเลยช้าไม่ได้ก็
ผมอยากได้ไมโครเลยเนี่ย
เองช้านี่เองซื้อแล้วเนาะไปซื้อ
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
เอ็งจะไปซื้อรถไอ้นั่นทำไมรถ
เอางี้ไปเอาคันนี้เลยไป เอาคันนี้เลยพี่จะวิ่งเอง
ดำอ่ะ
โอ้ปะละ
เฮ้ย
เออหนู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 โอ้ได้หนูตัวหนึ่งแล้ว โอ้แจ๋วแจ๋วฮะเฮ้ยหนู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 วิ่ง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 จับจับ
จับไปดูเลย
เอ้ย
ว่าจะมีตัว
เฮ้ยหนูหนูหนูว่าหนูเยอะแล้ววะ
เออก็คนรุ่นนี้ที่ใจตัวเองเขารู้แล้ว
<laughs>
เขารู้แล้วมาฮี
เอา
ยืดไปอีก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 
มาเลยดึงออกไปเลย
เขาดูเขาดูหวานดูบ่วงเขาล้มหมดเลย
รูรูเยอะแยะดูมือหนูนี่นี่รูเยอะมือ
เริ่มตับกันเลย
เดี๋ยวเขียวไปละ
หวานดูบ่วงเขาล้มหมดแล้ว
เฮ้ยไอ้แซกมาใส่เมื่อกี้
พวงเขาเลิกเขาไม่เอาแล้ว
แล้วติดบ่วงหรือเปล่าวะ
รุ่นนี้พุกคล้ายไง
เฮ้ยหลุดหลุดไปอีกหลุดไปอีก